สบายดีสวัสดีมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าทางสองสาวบิวคนบ้านป่าเนาะมื้อนี้สาวบิวก็ออกมาไห้มานาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาไห้มานาเนาะมื้อนี้สาวบิวสิพาพี่พาน้องเฮ็ดกินเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดกินหยังแหละบ่มีหยังเฮ็ดกินให้อีพ่อกินเนาะก็ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าสิได้หยังเฮ็ดกินไปไปเบิ่งนำกันเลย อันนี้ก็สิเป็นข้าวนาข่อยเองเนาะ นาให้มีแต่หญ้าหลายอยู่ ขนาดทางมาก็ยังมีแต่หญ้าพูมายากเวลาขี่รถจักรมาก็ บรรยากาศครึมๆคือฝนสิตกอีกแล้วเมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่แต่ตกกะค่าเดียวหนึ่ง บ่ได้เฮิงปานใดเนาะ โอ้ ครึมมาอีกแล้ว หนทางเฮาก็แห้ง ตกบ่ได้ก็ไปใช้ก็ลำบาก นั่นก็สิเป็นกอไม้ไหลพอ กอไม้จังไฟ โอ้ยเป็นไม้อยู่อีกคนอย่างก่อน ต้นมะฮุง ต้นมะฮุงกะบ่มีฮอดหมาก สไลด์อีพอปลูกมีแต่เป็นต้นมะฮุงผูเบิด อันนี้เป็นต้นมะฮุงแม่ คือมาอีกแล้ว ตอนนี้สบิวกับผู้แหละสิพาพี่พาน้องย่างขึ้นหน้าโคกผู้แหละเนาะ ไปเห็ดกินเข่าวอยู่หน้าโคกผู้แหละอีพ่อเราอยู่หน้าโคก เราดังไฟควันอุคลุกอยู่ว่าจักเราสิเห็ดกินหยัง ตอนนี้สบิวก็มาฮอดหน้าโคกไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง โอ้แล้วก็สิเป็นบ่าวจำพรเสือแดงนี่เป็นอีพ่อ ไปเบิ่งเมนูของกินเนาะว่าสิเฮ็ดหยังกินไปไปเบิ่งนำกันเลย อาหารหลักกินคู่มือหรอก นี่ มาหุงกับผักบงแล้วก็ผักเกษตรอันนี้แหละคืออาหารหลักข่อยแต่ละมื้อเนาะบ่ตำมาหุงกับแกงลูกไม้ นี่ แซ่บอยู่ได้กินตำมาหุงตอนเพลนปิ้งปลานำเนาะ ตอนนี้สบิวกับสิพานกะมาหุงออกเนาะพี่น้อง มันมียังกินดอกอาหารหลักแหละตำมะหุง ตำมะหุงตอนเพลน มะหุงก็บ่ได้ซื้อดอกเนาะเอาในโกกนาลุ่ม ตามคุมอยากคูมือสิเบิดแล้วแหละ เมื่อใดบ่มีของกินไปบิดมะหุงมาตำ อย่างหน่อยก็แกงลูกไม้ ตอนนี้ก็ซอยมะคุงได้ไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะรอ
เจ็ดสิบปีอ่ะ
ปลาปลาไปเบิกปลานะบาจำพร
ใส่หมาแล้วย่างก็บ่เป็นหมาก็ได้
นี่ ตอนนี้เป็นยืน ใส่เบ็ดอยู่
เฮ็ดกระด้างเจเด้อยู่หมา
ไปเบิกกับปัสสิได้จากโตละสิแต่หึงๆนะได้แต่มา
มาพี่น้องมาสิบเบ็ดนำกันสบายดีพี่น้อง
แล้วจากโตเลย
นี่
ก
มันก็ได้สามูตัวน้อย
อยากได้สามโต มากินกระตำมะคุง เด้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 ได้แล้วได้แล้ว นี่ ตัวน้อย
นี่พี่น้อง
ตัวน้อยมันบ่มีหัวอาหารกินปล่อยธรรมชาตินี่แต่อีพอเอาคำมาแล้วเอาปวกมาให้กินแต่บ่ได้ใส่หัวอาหารจักถือให้มันกิน นี่ได้สี่ตัวแล้ว ตัวนี้คือตัวน้อยสุดแท้
ลูกหล่ามัน
<laughs> แน่ ถืออีกแล้ว คือตัวน้อยแท้
ตะกแตนเบิดอีกเลย
นี่ ตัวใหญ่อะไร ตัวน้อยๆนี่นี่ตัวใหญ่ว่าจัง เหยื่อเพิ่นก็เอาตะกะแตนนะ ใส่ตะกะแตน เพิ่นสิแกงไว้แล้วบัดนี้ บ่ได้สิทธิ์อยู่ไสดอกสิทธิ์ปลาเลี้ยง มันก็ถือแล้ว
ถือกันนั่นได้คือคิดนั้น
มันลืงเบ็ดแล้วมันบ่อยากกินเลย เด้ นี่ นี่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 ได้อีกแล้ว นี่ตอนนี้ก็ได้ลายสองสี่หกเจ็ดตัวเนาะไปไปปิ้งนำกัน นี่ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องพู้นแหละไปปิ้งเนาะไปใส่เกลือก่อนยังไม่ได้ใส่เกลือ สองปิ้งพี่น้อง เริ่มมาปิ้งนำกัน
ผู้ปีนั้นหะเด้ นั้นก็เอาแยงโต้งเอามันคือ โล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 ลงหลายแล้วก็เอาไปทอดลูกน้อง
อ้าว ตอนนี้ข่อยก็มัดใหม่แล้วเนาะพี่น้องมันรุดเมื่อกี้นี่นี่ตอกรุดปลาเต้นเขาขีตะไคร้เอง นี่ปิ้งใหม่ ตาแซ่บ กะปิ้งปลาสุกแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้ก็สิมาตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะมาเด้อ เพชรบ่ นี่สากกระเบือ
จากก็เบื่อน้อยโพด
สากกระเบือจำเป็น
เดี๋ยวมาไหม
มันก็สิละมุ่นอยู่บ่อันนี้ค่ะ
อ้าวก็ไม่มาแกง อ้าวก็ไม่มาแกงมันไป
อย่างสบาย
นี่ก็สิใส่ปลาแดกนะพี่น้อง
แล้วก็ทางมันแปลงก็แน่เห็นแหละก่อนไม้เจ้ากับพวกไอ้นางมันเป็นนะจ๊ะพวกไม่บุกไม่เบ่งเขาจะเข้ามาทางไหน แน่เห็นได้เห็นสี
นี่เป็นเกลือ
ให้เขาก็ดูทั้งคนจะกินมันตัว มันก็ปล่อยใหม่ซ้อน
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
ซ้อนเข้าหัวคนมันจะกุ่นหมดเลย
ตำบักหุ่งปิ้งปลา
เจ้าอยู่พี่แต่เขาก็เอาเฉย
สะเลมักนาว
นั่งไม่รายงานที่แกงหมอน้อย มันหมดเขา
โอ้คนกะสิโตพอผล
เออ เออ
เว้นหุ่นตัว
ชิมก่อน
มันก็ยังว่าวินหัว
ครับ
มาเนี่ยไฟลงมาที่เลย ดูเยอะ มาปลาไฟมันงอดเนี่ยมันแห้งลงทาง
เผ็ด เผ็ดอีหลี นี่ มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
คักแล้วมาเพชรแดงๆนี่
ตอนนี้สบิวก็เตรียมอาหารแล้วแล้วนะพี่น้องพอแหละลงไปกินอยู่หลุมพอแหละปะอันนี้ก็สิเป็นลาบซีนเอื้อยซื้อมาแต่ขายเนาะ
ข้าวบดปลากิน
เอามาอัน
ตะเพชรกำง่ายๆเลยแบบนี้นะ
มาพี่น้องมา
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
จุกขับให้มันเนี่ย
ตำมะฮุ่งกันแน่เบิ่งคือบ่พอปลาแดกเนี่ย
แม่นนะฮะแล้ว
วางหมดบ่
อืม เห็นหมดแล้ว
ได้บ่พอ มันไปแดกเบิด
บ่ประเด็กเหม็นหัวอ่ะ
แกงมา
แกงไม้ค่ะเคยไปแล้วของมามัน
เลือบ่วง
คือทำว่าปลา
เนี่ยติดลอย เข้ามาเลยนะ
เลืออยู่หรอ
ทั้งสีเลยนะ
ไม่เคยขี่ยายค่ะ
หืม เอาต้องต้องกดมัน
เพี่ยมัน
อ่าคือครับ
เพี่ยมัน
อืม
อันนี้มัน ไปกินโผนั่งโต๊ะกินโผกับก็ไม่ชอบนะ
เพี่ยมัน
แซ่บแซ่บแซ่บนายดู
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มากินข้าวอยู่โคกอยู่ป่าอยู่หน้าในอีพ่อไปแล้วมาเนี่ย
ถ้าจะกินข้าวเช้าบ่เนี่ย
อืม
กินข้าวเช้าแล้วเป็นข้าวเที่ยง ก่อนสิกินชายมันบ่มีแนวกิน
อืม
หาเนี่ยกินยังไม่ได้เลย
อื้อหือ
เคยจะช่องหากินมา
ฝนตกแล้วมาเยื่องหันได้ลายตะกะแตน
อืม บักดำมันเนี่ย
หามาเมื่อเขาเดียว
ตกคลอง
ไม่แรงเขามันยังวะ
เครื่องหมอใหญ่เนาะ
อืม หัวจนรถ งามมีคนขับมาเนี่ยนะ
แต่กูอยู่ในนี่มันก็เบิดแล้วจากแบบนี้มันเฮียงฮะ
ชิ้นใหม่ได้ละวัน ชิ้นใหม่ได้ชิ้นเช้านี่เราอันนี้นะ
นั่งว่าเนี่ย
โหเราไปซื้อเช้านี่บ่เบิ่งข้างในในกระถางเรา แล้วก็กินอยู่
ห่านห่านตัวใด ห่านกูซ้ำซาฮะ
อืม
อืม
พูดเขาหมักซื้อห่านตัวออกมา
หันอยู่คนเดียวหันตอนนั้นวัดดิ
ท่านผู้เช้าเนี่ย
แซ่บอยู่บ่
เช้านี่พวกเขาก็มีอยู่เช้า
หาก็ไม่กลัว
พวกเขาก็มี
อืม
อืม
ร้านแล้วด้วยผู้เช้า
อืมนั่นละร้านเรา
ไผ
อืม
มาทองพุงบางไง
อยู่ไทยเห็นไหม น้ำพัวเลยบอก แต่เก่าผู้บ่าวทหารมาลินน้ำมันดีดอก
อีได้ผู้งาม
อืม
ผักบงก็งาม
ลาบสินกับคมขักเนาะ
น้องเด่นเนาะมันมา
เราจะใส่คมอีได้เจ้ามัดคมบ่บ่ตัวเองว่าปานกลางพอดีกินเรายาเราพร้อมจับแก้วบีที่เทซะอีก อะไรใส่อื่นแห้งบ่ได้เว้าแล้วเนาะ
หันชี้ชีนมันคือกันได้เนาะ หันหน้าได้รับกับหันหน้าทางออกมา
เป็นได้ก็ได้แซ่บ ชิ้นควายเลยอันนี้นะ
อืมมันต้นชิ้นได้จะครึ่งตัวทางออกมาเลย
ขึ้นง่วงแล้วอ่ะ
อืม
เราบ่ได้ชิ้นงัวเช้านี่เขาบ่ได้ฆ่า เขาฆ่าควาย
แต่ไงไข่อยู่
ไข่แล้วทำไง
ให้เยอะยำ
มันที่โต๊ะอะไรอะ
เอาฮะ ต้องอยู่
หืม
ต้องอยู่
มันเท่ากระตกมันมาแล้วมันคิดว่าใช่
น้องตัวบ่ายบ่ มันมีตัวจะมันมา
ควันควันพลแหงมาแหงมันจนเลียวบ่เห็นหลังคา
เนาะ พัดเอา
ควัน
อืม
ควันฝน
ควันตอนเช้าเหรอเนี่ย
อืม
มันเป็นคนล้างเงินเนาะเนี่ยไป
บ้านเขาก็หลายเหรอเขาว่าเขาก็ทำบ่เห็น เขาบ่ได้เบิ่ง
หวานของคนตื่นช่วย พอตื่นมาแดดมันออกไม่ได้เห็น
อืม คือมันเนาะ
เราเขาว่า มันบ่ได้แน่นเด้ ธรรมดาเขาขายชั้นนี้ต้มมันนี่ตอนน้อยนึงอันนี้ตอนก็บักหลายเนาะ
อืม แล้วหน่อยไปซื้อของเราเอง
อืม
อืม
เราเห็นงามเนาะ
เขาซื้อผันบริไลมีในต้มสิบพันนะ
เก้าพันเลยเนี่ย
ต้มสิบลาบสิบแล้วก็ให้น้อยหนึ่ง
ซื้ออาหารเท่านั้นนะ
ปกติเขาซื้อบ้านเขาซื้อแต่สี่ห้าพันเขาซื้อชาวพันซื้อลายเขาให้ลายเหรอ
ถ้าเราว่าชุดเก้าพัน
เดี๋ยวมันกระเทินเราให้หมดที่ดอกเรา
อืมชุดเก้าพันเหรอวะ ถ้าผมไม่น้ำสดมันขึ้นห้าพัน
อืม ยังไม่หมดที่ดอกเรา มันกระเทินผักเลย
เดี๋ยวมาจุกูอีนี่ไปไหมปากมา
เฮ้ เหี่ยวที่เหี่ยว นี่มีแต่มีแต่เข่า
เอาละ
ง่ายอะไรเองเนาะ
ไปไปทำไมนะ ทำไมพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
เอา
ไปใช้มดฉาโผกนั่นนะ
เมื่อไหร่
โผกหมา เนื้อเตี้ยแต่แต่มันนั่นนะ
มามาใครบริมันญาติอื่น
มันอยู่เพื่อนผมบอก
มันได้ลูกมันให้
เอออยู่เพื่อนไม่จะกินไม่ใช่ค่ะ ไปทุกที่นะ
เยอะเลย
ตัวนี้นะขบหัวเพิ่นเพิ่นบ่มาใกล้
ยานเนาะ มันได้ลูกมันครบ
มันห่วง อืม
อืม
แล้วก็ต้องพัก
คนจกกาผมไม่เขาบอลน้อยแม่คนน้อยทำไมกับคนน้อยเนาะ
นี่สั่งปลามากิน
ตัวน้ำสนุน
มันยากดอกตกครึ่งชั่วโมงมันก็ ให้แล้วมันก็ออกแกงนั่นล่ะมันยังไม่ได้ออกแกงจากเกลือ
ฮ้อนไป
มันออกกับเรื่อง
ฮ้อนอะไรไป
จำคักจำแน่ก็ได้ จำหุ่ง เพราะคือไม่หลับ
ขึ้นไปพักเมื่อแล้วมาทางเดียว ไม่ มันเขาเอาให้ผู้อื่น บุญจะหวาน
บ่ได้คุดนะ
ขุดก็จะเป็นยังไงมือ ใครจะขุด
ประมาณตอนเพลง
เฮ้ยไม่บายเลยยังเนาะ
มาตอนเพลง
ตอนนี้สาวบิวก็กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะมักก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะขอขอบใจ